สวัสดีค่ะ ช่อง Lanin Cha4289 ยินดีต้อนรับ พบกับการดูดวงความรักทั้ง เจ็ด วัน ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไพ่ชุดนี้เป็นไพ่ความรักของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ให้น้ำหนักไปกับคนที่มีคนรักคู่ครอง คนคบคนคุยที่ชัดเจน เหมือนเดิม เหมือนเดิม <laughs> สำหรับคนโสด หมอจัดไปให้ท้ายคลิป ท่านใดที่ไม่อยากฟังคำบรรยายไพ่ให้กดข้ามไปท้ายคลิปได้เลย ไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรกของชาววันพฤหัสบดีคือเด็กถือเหรียญ ตอนนี้เหมือนคุณกำลังมุ่งมั่นตั้งใจจะประคับประคองสถานการณ์อะไรบางอย่างนะคะ ด้วยความทนุถนอม ส่วนหนึ่งข้างในใจนี่ร้อนรุ่มอัศวินถือดาบเลย เกิดขึ้น อัศวินถือดาบในลักษณะแบบเปรี้ยวซ่าพอสมควรนะคะ มันแทนอารมณ์ที่ซ่อนอยู่ข้างในของคุณว่าคุณกำลังมีเรื่องใจร้อนอะไรบางอย่าง แต่ในความใจร้อนเนี่ย ส่วนหนึ่งคุณก็อยากจะค่อยๆคิดค่อยๆทำ เมื่อเจ้าชะตาเป็นเด็กถือเหรียญสำคัญ อ่าคืออาจจะให้ความสำคัญเรื่องการงานการเงินที่เกิดขึ้นในครอบครัวในครัวเรือนเหล่านี้ก็ได้นะ มันถึงทำให้คุณค่อนข้างมุ่งมั่นตั้งใจ เพื่อจะให้สิ่งดีๆบางเรื่องที่คุณตั้งใจเอาไว้ให้มันสำเร็จ สามถ้วยเนี่ยถ้าคุณไม่เริ่มต้นกิจการ หรือคุณกำลังคิดจะวางแผนเรื่องงานเลี้ยงงานอะไรก็ตาม มันเขาเรียกว่ามีภาระหน้าที่บางอย่างที่คุณต้องทำให้มันสำเร็จ มันเลยทำให้คุณค่อนข้างตึงเครียดเกี่ยวกับเรื่องนี้ บางคนอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยอยู่ติดบ้าน วิ่งทำมาหากิน ออกงานอีเวนต์ ออกวิ่งตลอดสร้างรายได้ อย่างนี้ก็เป็นได้ ขนาดขยันขนาดนี้คุณยังรู้สึกว่าใจมันไม่นิ่งไม่สบาย ในบางคน เมื่อมีอัศวินถือดาบอยู่ตรงกลางความรู้สึก คุณกำลังเผชิญกับปัญหาอะไรบางอย่าง คุณพยายามจะควบคุมมัน พยายามจะจัดการมันเหมือน มีใครมารองดี มาวุ่นวายมาหาเรื่อง คุณกำลังระงับอกระงับใจอยู่ ในตำแหน่งคู่รักคู่ครองขึ้น The Devil ไอความระงับอกระงับใจระวังนะคะ ถ้าหากจะกระทบ จะได้กระทบกระทั่งกับคู่รักเรานี่แหละ เพราะคนหนึ่งก็ใจร้อนเหมือนกัน แต่เก็บอาการ แต่อีกคนหนึ่งเนี่ยก็ฟัดกระเฟียดเหวี่ยงมือออกมาชัดเจน อารมณ์ความรู้สึกของเขาตอนนี้ อาจจะเป็นช่วงที่เขาเอาแต่ใจ เอาแต่อารมณ์ หรือไม่เช่นนั้นเขากำลังอยู่ในช่วงลุ่มหลงกับอะไรบางอย่าง เพราะ The Devil มาครองเอ่อมากุมเกณฑ์ชะตาใครเนี่ย ถ้าไม่ยุ่งกับเรื่องการพนันสุรานารีอะไรเหล่านี้ ก็กำลังหลงทิศหลงทางในการใช้ชีวิตประจำวัน หรือไม่เช่นนั้น ก็ให้ระวังเรื่องสุขภาพเขาไว้ด้วย ถามว่าเมื่อเป็นแบบนี้เขารู้สึกไงเขาก็ยังอยากจะปรับนะถ้าเขากำลังวุ่นวายกับสิ่งที่หมอพูดในด้านลบทั้งหมดเนี่ยเขากำลังจะปรับเปลี่ยนตัวเองนะเพียงแต่ในบางเรื่องเขาอาจจะปรับเปลี่ยนไม่ได้มันยังติดปัญหาบางอย่าง จะเลิกไปเลยจะเคลียร์เลยทันที มันก็ยังตัดใจไม่ได้ เอาง่ายๆเหมือนคนกำลังจะเลิกบุหรี่อะค่ะเมื่อมีก้าวไม้เท้าเกิดขึ้นก็คือใจมันอยากจะเลิกอะ แต่ไอ้ความอยากบุหรี่มันยังมีอยู่นี่คือเปรียบเทียบให้ฟังอารมณ์ของเขาเป็นอย่างนั้นเลยเขาพร้อมที่จะปรับปรุงนะแต่บางเรื่องเขาทำเองไม่ได้จำเป็นต้องได้รับการช่วยเหลือจากคนในครอบครัวจากคุณเพราะเขาต้องการทำทุกอย่างให้มันดีขึ้น ถ้าหากคู่รักคู่ครองของคุณมีปัญหาเรื่องสุขภาพ เขาก็พยายามจะประคองตัวเองประคองทรงอะ ดูแลตัวเองให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแล้วถ้าเขามีปัญหาเรื่องการเงินเรื่องติดการพนันอะไรก็ตาม มันเป็นช่วงเวลาที่เขากำลังจะแก้ไขปัญหา ใจเขาปรารถนาว่าจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นแปดไม้เท้านี่ตั้งใจพัฒนาเลยนะตั้งใจที่จะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นจริงๆแต่ตอนนี้ ทำเองไม่ได้จำเป็นต้องมีคนคอยช่วยแล้วตัวเขาเองก็ควบคุมเรื่องอารมณ์เรื่องตัวตนของเขาให้มันอยู่ในกรอบให้มันเป็นไปตามในทิศทางที่เขาอยากเป็นน่ะยังไม่เต็มที่มาดูสถานการณ์ปัจจุบันบ้าง ถ้าคู่นี้มีการทะเลาะอะไรกันนะมีความไม่เข้าใจกันไม่ว่าจะเรื่องมือที่สามอะไรก็ตามหมอขอรวมเรียกว่าปัญหาแล้วคุณไปแยกฟังเอามันจะได้เวลาไม่ยืดยาว ใดๆจะได้รับการ เคลียร์จะมีการพูดคุยกัน หากไม่เข้าใจกันจะมีการให้อภัย จะมีการเจรจาพูดคุย แต่ในการพูดคุยนั้นมันอาจจะเขาเรียกว่าเหมือนเขาเปิด ความจริงไม่ครบทุกด้าน แล้ว ตัวเจ้าชะตาเอง หรือการพูดคุยในครั้งนี้เองเนี่ยของทั้งคู่ บรรยากาศมันเหมือนไม่ไว้วางใจกัน คนหนึ่งก็จับผิดอยากจะเอาชนะ มันทำให้แก้ปัญหาไม่ตรงจุด เมื่อถามว่า ถ้ามีปัญหาใดๆเกิดขึ้นกับคู่เนี่ยตลอดเวลาเดือนพฤษภาเนี่ยจะแก้ไขปัญหาจบสิ้นได้หรือไม่ ห้าเหรียญบอกว่าลำบาก แก้ปัญหาไม่ตรงจุด แต่ทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้น ซึ่งไม่ได้จบในเดือนนี้ง่ายๆหรอก มันจะผูกโยงไปถึงเดือนมิถุนาด้วย แล้วถ้ามีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทอง ก็ มันจะมีการถูกทวงถามหนี้สิน มีการต้องชดใช้การเงิน มีเรื่องให้ต้องใช้เงินก้อนหนึ่งอ่ะ ซึ่งมันเป็นภาระใหญ่สำหรับคุณตลอดเดือนพฤษภาเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่คุณต้องเรียกว่าเหมือนหนูถีบจักรอ่ะ จะระดมเรื่องเงินเรื่อง ทอง ค่อนข้าง สู้กันเต็มที่ ถามว่า แก้ไขได้ไหมเกี่ยวกับเรื่องเงิน มันจะผ่านพ้นไปได้อย่างที่คิดไหม เป้ามันไปไม่ถึงอ่ะต้องบอกความจริงนะคุณจะได้รับมือกับมัน ถ้าคุณจะแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินเรื่องเงินหรือทวงเงินมันไม่ได้ คิดจะระดมเงินทุนมันได้ไม่ถึงยอดที่คุณคิด ส่วนต่างแล้วคุณก็วางแผนเอาก็แล้วกันว่าจะไปใช้ใช้จ่ายแบบไหนอย่างไรนะ ส่วนถ้ามีปัญหาทะเลาะกันเองเรื่องราวใดๆ ที่นอกเหนือจากเรื่องเงิน มิถุนาน่าจะมีคำตอบที่ดีเดือนนี้ต้องใช้ความอดทนอย่างเดียว ถ้าถามว่าไม่ดีขึ้นเลยเหรอหมอ มันมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นอยู่ แต่ มันก็ยังไม่ถึงจุด สักทีอ่ะมันแก้ไขผิดทางอ่ะ ถ้าลดความเอาแต่ใจกันลงไม่เอาชนะกันนะไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินนะเรื่องความความรู้สึกทั้งหมดไม่เอาชนะค้าคานกัน มันยังพอคุยได้เพราะมันมีคนหนึ่งอะที่อ่อนแต่อีกคนหนึ่งไม่ยอม ขนาดเขาอ่อนให้แล้วก็ยังไม่ยอมอะมันเลยคาราคาซังนี่ไง หมอเป็นกำลังใจให้นะทำบุญอะไรดีทำสติก่อนเลยอันดับแรก อันดับที่สอง ลดความใจร้อนลดความเกลี้ยกล่อม ลงทั้งคู่โดยเฉพาะฝั่งคู่รักถ้าใครเข้ามาส่องนะเกี่ยวกับด้านอารมณ์ความรู้สึกแล้วถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพ ความป่วยไข้ไม่สบาย ก็ปฏิบัติตัว ตามแพทย์แนะนำก็แล้วกันมันจะเรื้อรังแต่ในที่สุดมันจะดีขึ้น ไปทำบุญปล่อยชีวิตสัตว์นะคะทำบุญ ชำระหนี้สงฆ์ ทำทาน ถือว่าตรงจุดเอาเท่าที่ทำได้เอาเท่าที่สบายใจไม่ต้องไปโอ้โหตะโบมโถมทับทำมันสำคัญบุญมันสำเร็จได้ด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์ค่ะไม่ใช่จำนวนเงินที่มากมายมหาศาลนะ ทำจำนวนเงินมากๆแต่เจตนาไม่บริสุทธิ์ มันก็ไม่บังเกิดผลนะคะ ขอให้คุณข้ามพ้นช่วงเวลาเหล่านี้ไปได้นะ มาดูคนโสดบ้างค่ะ มีสามถ้วย ไพ่มาซ้ำนะ นี่ก็สามถ้วยก็มี The Judgment ไพ่ซ้ำต้องร่วมมือกันนะถ้าจะทำงานทำการอะไรก็ตาม Wheel Fortune เพราะถ้าซ้ำอย่างนี้เขาจะไปย้ำกับคนที่มีคู่นะคะ The Star เด็กถือเหรียญมาซ้ำนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ต้องเก็บหอมรอมริบนะ สร้างเนื้อสร้างตัว มาซ้ำกับคนมีคู่อ่ะ คิงถือไม้เท้า แปดไม้เท้ามาซ้ำ The Empress โอเค ถือว่าไพ่คนโสดได้ครบ คนโสดสำหรับคนโสดวันพฤหัสบดีนี่เป็นอะไรที่ดีมากนะคะ ไพ่คุมเกณฑ์ชะตาใบแรกเนี่ย ขึ้นสามถ้วย เขาเรียกว่ากำลังจะมีข่าวดีเข้ามา ถ้าคุณโสดเนี่ย ไม่โสดจริงหรอกมั้ง น่าจะมีการบุ๊กใครสักคนไว้แล้ว แล้วถึงเวลาที่คุณจะสละโสดเต็มทีแล้ว เขาเรียกว่า ผลไม้สุกเต็มที่แล้วอะแล้วตำแหน่งความรักใหม่มีเข้ามาไหม เป็น The Judgment อาจจะเป็นเหล้าเก่าในขวดใหม่ อาจจะเป็นคนที่เคยคุ้นเคย เคยรู้จัก ถ้าหากไม่ใช่นะหมอ ไม่เคยรู้จักกัน แต่อาจจะมีความรู้สึกว่าเหมือนคุ้นคุ้นเคยกับคนคนนี้ เพราะเมื่อไหร่ที่ The Judgment เข้ามาในตำแหน่งความรักที่มาสถิตเนี่ย เขาเรียกว่า โชคชะตาพัดพามาให้ได้เจอ มีแนวโน้มว่าอาจจะเคยเจอเคยเจอกันมาก่อน เมื่อชาติภพที่แล้วนี่ว่ากันทะลุจักรวาลไปเลย ถือว่า เจอกันแบบไม่ได้คาดคิดไม่ได้คาดฝัน The Judgment นี่คาดคะเนอะไรไม่ได้ และเข้ามาในช่วงเวลาที่เหมาะสม สายสัมพันธ์เป็นอย่างไร เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ดีต่อกัน พัฒนาความสัมพันธ์ไปอย่างรวดเร็ว อุ่นเอื้ออารีต่อกันนะคะ เปิดเผยจริงใจ เขาเรียกว่า คบกันระยะสั้น แต่เหมือนรู้จักกันมานาน ทำให้ทั้งคู่เนี่ยค่อนข้างทนุถนอมความสัมพันธ์ครั้งนี้รู้สึกดีกับมัน ไพ่ชี้แนะแนะนำบอกว่านี่แหละ สิ่งที่คุณรอคอยมันมาถึงละ มันเป็นช่วงเวลาที่ดี ไพ่ไม่ได้แนะนำอะไรเลยนะคะ ไพ่แค่บอกว่ามันถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาของความสุขความสมหวังของคุณแล้ว เปิดไพ่มาแค่เจ็ดใบ มีไพ่ Major Arcana ซัดเข้าไปสี่ใบละ นั่นแสดงว่าคือจุดเปลี่ยนสำคัญของคนโสด คงได้สละโสดกันรอบนี้แหละ ถ้าหากเป็นความรักถิ่นไกลแดนไกลก็คงถึงเวลาที่จะได้สมหวังกันแล้ว แล้วก็ ในรอบนี้ ความรักครั้งนี้มันก้าวหน้ามันไวเกือบทุกเรื่อง ถ้ายังไม่พร้อมก็วางแผนคุมกำเนิดไว้หน่อยนะ แต่ถ้าหากคิดว่า สุกงอมเต็มที่แล้วอะ อยากมีอยากเปิดสนามเด็กเล่นแล้ว ได้เลย คุณได้สมใจแน่ เพราะเมื่อมีสามถ้วย มีเด็กถือเหรียญเอ่อมีเด็กมีสามถ้วยมีเด็กถือเหรียญแล้วก็มี The Empress The Judgment อีกต่างหาก มีสิทธิ์ว่าจะได้มี เจ้าตัวน้อยเข้ามาในชีวิต แล้วถ้าบอกว่าไม่คิดจะมี มันจะมีอะไรดีๆ เพิ่มขึ้นมาในความเป็นครอบครัวของคุณ จะมีความรักความเข้าใจ มีความอบอุ่นเกิดขึ้น อย่าปล่อยให้หลุดมือนะคะ ถ้าใครเข้ามาในช่วงนี้แล้วเช็คดูแล้วไม่ใช่สามีใคร ไม่ใช่ภรรยาใคร มองรู้ดูใจ อย่าเพิ่งปล่อยผ่าน ลองคบดู อนาคต อาจจะเป็น ที่พักใจครั้งสุดท้ายของคุณก็ได้ ไม่มีอะไรเตือนเยอะ มีแต่เรื่องดีๆ มีแต่เรื่องน่าอิจฉา เหม็นความรัก ขอให้คุณมีความสุขนะคะ คุณวัน เอ่อ คนโสดวันพฤหัส ฟังมาถึงตรงนี้แล้วฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดการดูดวงก่อนใครๆนะคะ สำหรับท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัวหมอได้แปะ ไอ ดี ไลน์ ไว้ใต้คลิปนี้แล้ว การดูดวงส่วนตัวมีค่าใช้จ่ายค่ะ และที่สำคัญ กรุณาจองคิวล่วงหน้าด้วยนะคะ หมอจะได้จัดสรรเวลาได้อย่างถูกต้อง ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้หมอนินด้วย การแชร์หนึ่งครั้งของคุณเท่ากับเป็นการสนับสนุนช่องให้ช่องอยู่ต่อไปได้ ยังไงก็ขอให้หมอนินมียอดซับก่อน สิบ ปีนะคะ เพราะว่า สองพัน เนี่ย ใช้เวลา สอง ปี ยอด ยอดกดติดตามเนี่ย หนึ่งหมื่น ขอให้เร็วกว่า สิบ ปีได้ไหม เพราะคำนวณแล้วว่า สองพัน สอง ปี ปีละพันคน ถ้า หนึ่งหมื่น เนี่ยจะสร้างรายได้ได้ หกสิบ เอ่อ ใช้เวลา สิบ ปี ปีละพันคน ตอนนั้นหมออายุ เจ็ดสิบ แล้วว่าคงสู้ไม่ คงไม่ทันแล้วว่าสู้ไม่ไหว คงจะไม่มีแรงอ่านไพ่ ยังไง ช่วยเร่งให้มันเร็วกว่านี้หน่อยได้ไหม <laughs> นะคะ เพราะว่าไม่มีทุนมา มาทำโฆษณากับเขาหรอก โอ้ย ทำได้แค่นี้ก็ดีนักหนาแล้ว คนเฒ่าคนหนึ่ง ยังไงดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เอ่อ โควิดมันมาอีกรอบหนึ่งแล้ว อย่าประมาท ขอให้มีความ ละเอียดรอบคอบ ดูแลตัวเองนิดนึง ใส่แมส เจลล้างมือก็ล้างอยู่บ่อยๆ เราจะผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ